ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มีโอกาสอีกหนึ่งวันนะครับผม มาติดตั้งนะครับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ เป็นชุดโมโนฮาล์ฟเซลล์นะครับผม 450 วัตต์นะครับ ทีมช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับผม เป็นตัวรับแสงสองด้านนะครับ 550 วัตต์นะครับ เซลล์สวยๆเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 นะครับ น้ำแรงๆเลยนะครับผม ลูกค้าก็ปลูกมะละกอนะครับผมกับทุเรียนนะครับ อยู่ทางฝั่งด้านนู้นนะประมาณ 30 ไร่นะครับ สองชุดนะครับ วันนี้เราจะติดกันสองชุด น้ำก็โหดๆแรงๆเลยนะครับ ก็ FC ท่านใดนะครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเจาะน้ำบาดาลหรือจะติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับผม อยากจะได้ชุดแบบนี้นะครับผมนะครับ 85,000 บาทนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ สวยๆเลยนะครับ โครงเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ซับเมอร์ 3 แรงม้านะครับผม นี่ครับ ลูกค้ามีปัญหาเรื่องไฟนะครับผม ไฟเฟสเดียวนะครับ แต่เจาะบ่อไปสามลูกนะครับ ไฟไม่พอนะครับผม ก็เลยได้ว่าจ้างทีมงานเรานะครับผมมาติดตั้งนะครับผมชุดโซล่าเซลล์นะครับ เพื่อที่จะรดน้ำนะครับมะละกอนะครับ แล้วก็ทุเรียนนะครับผม ที่เขาปลูกทุเรียนนะครับ แซมไว้นะครับ พื้นที่นี้ก็ประมาณ 30 ไร่นะครับ โดยประมาณ มะละกอก็กำลังออกผลผลิตนะครับ สองชุดนะครับ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งจะอยู่ด้านฝั่งทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชุดที่สองจะแรงแค่ไหนนะครับ เป็นระบบ AC/DC เดี๋ยวมารับชมกัน สวัสดีครับ